สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณของคนทั้งเจ็ดวันนะครับ แล้วก็รวมกับวันพุธกลางคืนราหูด้วยนะครับ โดยวันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่องจิตวิญญาณของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ ทางตำราโหราศาสตร์นะครับ ได้บัญญัติเอาไว้ว่า ก็จะบ่งบอกให้รู้ว่าผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั้นมีลักษณะดังนี้นะครับ มักจะมีดวงชะตาที่กล้าแข็ง มีอายุที่ค่อนข้างยืนนะครับ แต่มีชีวิตที่ค่อนข้างลำบากเหน็ดเหนื่อย เป็นผู้ซื่อสัตย์มัธยัสถ์อดออม ต้องสู้ต้องทน ต้องทำเพื่อความเหน็ดเหนื่อยยาก เพื่อผลประโยชน์ มีลักษณะที่ต้องสู้เอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้ใครที่คิดร้ายมักก็จะแพ้ภัยไปตัวเองไปได้นะครับ มีลักษณะของคนวันเสาร์ที่โดดเด่นก็จะมีในเรื่องของความคิด ในเรื่องของการวางแผนที่ดีเยี่ยม ความอดทนที่มุมานะพยายาม ทำสิ่งใดมักจะประสบความสำเร็จ มีความจริงจังและจริงใจนะครับ หนักแน่นมั่นคง สร้างตนให้เป็นปึกแผ่น รักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตนเอง ฉลาดวางแผนเก่ง ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบนะครับ แล้วก็ไม่ชอบเอาเปรียบใครด้วย ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะสร้างชื่อสร้างเสียงของตัวเองได้ด้วยตัวของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาขวานผ่าซากไปสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ยึดติดในเรื่องของการกระทำ ทำซ้ำวนไปวนมา คิดแล้วคิดอีก ทำแล้วทำอีกนะครับ สำหรับคนวันเสาร์ค่อนข้างที่จะเป็นคนขยันอดออม อดทน วิริยะ มีตบะที่เข้มแข็ง มีแน่วแน่ในเรื่องของการมีชีวิตความเขาเรียกว่าทางเดินของตนเองนะครับ แน่วแน่ในเรื่องของการเดินทางเดินของตัวเอง เลือกในสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วก็จะมุ่งทะยานไปสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังไว้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีความเป็นตัวเองสูงมากจนบางครั้งอาจจะไม่มีใครโน้มน้าวจิตใจของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ได้เลย หรือว่าอาจจะโน้มน้าวได้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่าคนวันเสาร์นั้นมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆ ไม่มีใครที่จะมาเปลี่ยนแปลงเขาได้นะครับ ก็เพราะว่าดาวเสาร์นั้นค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของการกระทำเรื่องของความคิด ฉะนั้นแล้วคนวันเสาร์ค่อนข้างจะเป็นคนตรึง เป็นคนเครียดนะครับ ดังนั้นต้องระมัดระวังมากที่สุดของคนวันเสาร์คืออารมณ์จิตใจความนึกคิดของตนเองนะครับ อย่าให้สิ่งที่ทำไปแล้วมันกลับมาทำร้ายตัวเองได้สำหรับคนวันเสาร์นั้นก็อยากจะฝากไว้สักนิดนึงนะครับ ว่าไม่มีใครจะทำอะไรสำหรับคนวันเสาร์ได้เลย นอกจากตัวของตัวคุณเองนะครับ เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่คิดแล้วคิดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก จนทำให้เกิดการทำร้ายตัวเองได้มากในเรื่องของความคิดนะครับ จิตใจนั้นจะ เข้มแข็ง เป็นคนที่เงียบขรึม เจ้าชู้เงียบๆนะครับ ไม่แสดงออก มีนิสัยที่ค่อนข้างเข้มงวดดุดัน แต่ข้อเสียก็คือเป็นคนที่คิดมาก เอ่อ คิดมากนะครับ หวาดระแวง สงสัย เก็บกด เครียด วิตกกังวลกับสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่เชื่อใครง่ายๆ มีความเป็นตัวเองสูง ไม่ยอมรับอะไรง่ายๆ เป็นคนที่ตัดสินอะไรแล้ว หรือว่าคิดอะไรแล้วค่อนข้างจะล่าช้า คิดนาน รอบคอบเกินไปนะครับ จนทำให้บางทีนั้นต้องเสียการเสียงาน หรือว่าเสียในสิ่งที่ค่อนข้างจะต้องตัดสินใจรวดเร็วแต่ ลังเลช้าในเรื่องของการ วิตกกังวลรอบคอบเกินไป อาจจะทำให้ พลาดโอกาส พลาดจังหวะดีๆในชีวิตได้นะครับ คิดนู่นคิดนี่มากเกินไปจนค่อนข้างที่จะ เป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายเกินไปสำหรับคนอื่นที่จะมองนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นคนที่คิดนู่นคิดนี่วางแผนในหัวมากเกินไปทำอะไรก็ค่อนข้างจะล่าช้าจน ทำอะไรที่ค่อนข้างจะ ผลัดเปลี่ยน เหมือนกับ เปลี่ยนไปอีกวันหนึ่งวันนี้พรุ่งนี้วันต่อไปอย่างเงี้ยครับก็จะเลื่อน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 ไปตลอดเลย เป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึง นะครับในเรื่องของความรัก ยึดมั่นเกินไปเป็นคนที่วางไม่ลง เป็นคนที่ค่อนข้างคงเส้นคงวาไม่เปลี่ยนแปลงอะไรได้ง่ายๆเปลี่ยนแปลงอะไรยากมากๆทำอะไรต้องวางแผนตลอดเป็นคนที่ค่อนข้างขี้เกรงใจโมโหร้ายพูดจาไม่กลัวใครเป็นนักเลงพอสมควรอันนี้ต้องระมัดระวังมากๆนะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นการบอกคุณลักษณะหรือจิตวิญญาณของผู้ที่เกิดในวันเสาร์แบบคร่าวๆคลิปต่อไปก็จะมาบอกในเรื่องของบุญบาปวาสนาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ต่อไปนะครับ คนวันผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับมักจะถูกกับคนพุธกลางคืนหรือว่าวันราหูนั่นเองแต่จะผิดกับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ